นี่นะครับ ดึงของเดิมออกนะฮะที่ว่าเป็นป้ายแถมมาจากโชว์รูมหรือว่าเป็นป้ายที่จากไอ้นี่ฮะ จาก เป็นรถนะครับ เนี่ยดึงออกมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถอดออกมาแล้วมันจะเป็นคราบอย่างนี้ทำความสะอาดด้วย นี่ครับ ฉีดน้ำยา เสร็จแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับประแจ คลาย ตัวเดิมออก นะครับ คลายตัวเดิมออกมีน็อต2ตัว เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย เราจะมาสอนวิธี mark จุดนะครับผม กรอบป้ายนะครับ ของเรานะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นแผ่นด้านหน้า อันนี้จะเป็นแผ่นยึดนะครับ เนี่ยครับ วิธี mark จุดง่ายๆนะครับ นี่ฮะ วางตำแหน่งแผ่นตัวนี้ลงไปนะครับผมนะ เราใช้แผ่นเดิมที่ตำแหน่งที่ยึดนะครับสังเกตง่ายๆ2จุดซ้ายขวาวางประกบเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะ วางประกบ แล้วเราจิ้มลงไปเลยครับ ตรงตำแหน่งที่เรา mark นี่ครับ นี่ครับ จุดที่เรา mark ไว้นะครับ เนี่ยจากนั้นก็ ใช้สว่าน นี่ครับ แล้วก็ใช้น็อต ที่แถมให้มานะครับผม เนี่ยตัวนี้ ใส่ยึดเข้าไป นะฮะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับป้ายที่เราทำความสะอาดนะครับผมนะ เช็ดคราบสิ่งสกปรกทั้งหมดนะครับผมนะฮะ ก่อนที่เราจะ cover ตัวใหม่เข้าไปครับผมนะตัวนี้ต้องให้แผ่นป้าย new grip อย่างนี้ครับผมแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ครอบ จากข้างบนมานะครับ นี่ครับ จากข้างบนแล้วก็กดไล่ด้านข้างซ้ายขวา แล้วข้างหลังนี่ครับ นี่ครับจะแน่นเลยครับ โอเคนะครับ สุดยอดครับผม